สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง มาเก็บผักหวานกันดีกว่าจ้า ยอดผักหวาน ยอดงามๆ สวยมากค่ะ สวยมากค่ะ นี่จ้ะ ยอดอ่อนๆ จ้ะ บ่ต้องเก็บแก่ค่ะ เก็บแก่มันสิแกงยาก มาจ้า มา มาเก็บผักหวานนำกันเด้อจ้าพี่น้อง ป้องปาย เก็บเลยพี่น้อง เก็บเลยค่ะ เก็บเลยค่ะ ดู เก็บอย่างเดียวเลยพี่น้องเฮา นี่ค่ะ ยอดผัก งามๆ ค่ะ สวยมากเลย มันอยู่ใกล้บ้านจ้ะ มันอยู่ใกล้บ้าน อยู่ข้างบ้านนะจ้ะ ยอดงามๆ จ้ะ เก็บแล้วพี่น้อง งามบ่จ้ะ ยอดบักใหญ่ อุรัว อุรัว ดูสิคะ ว่าจะหมกจ้ะ ว่าจะหมก นี่ค่ะ อุ้ย อ่อนซ้อนเนาะค่ะ ได้เด็ดออกคือเก่า อ่อนอัวรัว อัวรัว อ่อนๆ ว่าจะหมกจ้า หมกใส่เห็ดจ้ะ เห็ดอะ เห็ดขอนขาว จักว่าเสียงนก เสียงไก่ เสียงกา จักว่าเสียงผู้แทนเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ โอ้ย ตาอ่อนซ้อนเด้อจ้าเด้อพี่น้อง นี่ กำลังสิปาดขาเห็ดจ้ะ หมกใส่กันเลย